Integration. Croupier.
สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาบูรณาการ ในชั่วโมงที่แล้วเนี่ยครูเบียร์ให้นักเรียนดูเกี่ยวกับการทำสเปรย์ตะไคร้หอม นักเรียนได้ความรู้อะไรบ้างในการทำสเปรย์ตะไคร้หอมคะ ตอบครูเบียร์หน่อยค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ นักเรียนสามารถนำสเปรย์ตะไคร้หอมเนี่ยไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของอะไรบ้างคะ การกำจัดยุงใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ในบทต่อไปนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของน้ำยากำจัดเหาที่ทำจากใบน้อยหน่าค่ะ ที่เราจะทำน้ำยากำจัดเหาจากใบน้อยหน่าเนี่ยครูเบียร์จะให้นักเรียนเรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของแมลงก่อนค่ะ อ่านักเรียนดูรูปภาพที่ครูเบียร์นำมาให้ดูนะคะ ภาพที่ครูเบียร์นำมาให้ดูเนี่ย นักเรียนเห็นเป็นรูปภาพเกี่ยวกับอะไรคะ เป็นเกี่ยวกับแมลงใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ นักเรียนรู้จักชื่อแมลงที่ครูเบียร์นำมาให้ดูบ้างไหมเอ่ย อืม เก่งมากเลยค่ะนักเรียน แล้วในชีวิตประจำวันของนักเรียนเนี่ย นักเรียนเคยเห็นแมลงชนิดใดบ้างคะ นอกจากแมลงที่ครูเบียร์นำมาให้ดู อ่ะช่วยครูเบียร์ตอบหน่อยค่ะ อ่ามีเยอะมากเลยใช่ไหมคะ อ่าต่อไปนะคะ นักเรียนคิดว่า แมลงชนิดใดเนี่ยที่ส่งผลกระทบต่อการดำรงชีวิตของนักเรียนคะ ช่วยครูเบียร์หน่อยค่ะหนึ่ง หนึ่งอะไรเอ่ยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ยุง ใช่ไหมคะสอง อะไรคะเนี่ย เหาใช่ไหมคะสาม ผึ้งใช่ไหมคะ อะไรอีกช่วยครูเบียร์หน่อยค่ะ โอ้เก่งมากเลยค่ะตบมือให้กับตัวเองหน่อยค่ะ ต่อไปนะคะครูเบียร์จะให้นักเรียนดูรูปภาพนี้ค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะ จากภาพเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นสัตว์ชนิดใดเอ่ย เหาใช่ไหมคะ นักเรียนรู้จักเหาไหม อ๋อรู้จักใช่ไหมคะ เหาเกิดขึ้นที่ไหนคะ เกิดขึ้นที่ ศีรษะของเราใช่ไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูเบียร์จะให้นักเรียนดูวิดีโอเกี่ยวกับลักษณะของเหานะคะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ
เล็กเกยเล็กเกยอาบาดาบาดูเพียง หอยจะอยู่ไหมนี้ไหม
ไม่ใช่หอยค่ะ เหาค่ะ อันนี้คือเหาตัวเล็กค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกับพยาบาลนกเล็กและ
คุณหมอถูกใจ
ได้ในห้องแลบเด็กๆได้เลยค่ะ
ห้องแลบเด็กเด็กกัน
วันนี้นะคะเรามี ต่อเนื่องนะคะ จากคราวที่แล้วที่เราได้มีการส่องดูไข่เหากันไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็มีภารกิจในการที่จะตามติดดูตัวเหาเป็นๆค่ะคุณหมอ ก็เลยส่งให้คุณครูนกเล็กค่ะ ไปทำภารกิจในการตามล่าหาตัวเหามานะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพกันเลยค่ะ วันนี้ก็ได้รับมอบหมายภารกิจนะคะ ให้มาตามหาตัวเหานะคะ วันนี้ครูนกเล็กก็เลยเตรียมพร้อมนี่ค่ะ เป็นหวีเสนียดนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปตามหาตัวเหากันดีกว่าค่ะป้านะ เออหวีเลย โอ้โห ผมยาวด้วยนะลูก ถ้าผมยาวเนี่ยหนูปล่อยให้เป็นเหานี่ไม่ได้นะ
พี่พี่
อ่ะไม่มีไม่มีนะงั้นไม่มี เดี๋ยวไปไปตามหาต่อ
ดึงเท้าหนูออกมา
เอานะได้ยังได้ยังเอ้ยได้แล้วตัวหนึ่งตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะโอ้โห
โอ้ยโอ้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 
เอา
เดี๋ยวอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งขยับ เก็บไว้เลยเก็บไว้เลย
น้องฟูนี่ด้วย
มีอีกตัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาตัวตัวตัวโอ้ติดหวีมาด้วยนี่ไหนไหนดูสิไหนติดหวีมาด้วย
เฮ้ยตัวนี้ตัวนั้น
โอ้โอเคโอเคโอเค
ตัว
พับลูกพับสิพับ พับสิ ตอนนี้นะคะเราก็ได้ตัวอย่างของ ตัวเหาแล้วนะคะนี่เดี๋ยวเราไปพบกันที่ห้องแลบเด็กๆกันเลยค่ะ
เจอเกยอาบาดาบาดูเพียงหอยจะอยู่ไหมนี้ไหม
ไม่ใช่หอยค่ะ เหาค่ะ คุณนกเล็กเอาเหามาให้ค่ะ คุณหมอไม่ใช่หอยค่ะ และนี่ค่ะ คือเหาที่คุณครูนกเล็กได้ไปตามหามานะคะ ก่อนที่เราจะไปดูตัวเหาเนี่ย เราก็ต้องมีการ safety ป้องกันตัวเองก่อนนะคะ นี่ค่ะคุณหมอ
ดูคุณหมอดูคุณหมอถูกใจนะคะคุณหมอจะถูกใจมันต้องใส่อย่างนี้ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่
นี่ค่ะ เราครอบไปเลยค่ะ
ต้องใส่แบบนี้นะคะ
นี่ โอ้ ไม่ใช่ค่ะ คุณหมอ ใส่แบบนี้ก็หายใจไม่ออกกันสิคะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะมาดูตัวเหากันแล้วนะคะ คุณหมอพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้ว
อุ้ย
พร้อมแล้ว
อุ้ย คุณหมอจะมองเห็นเหรอคะเนี่ย
เห็นแล้วค่ะ
กลัวเหากระเด้งเข้าตาเหรอคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกันดีกว่าค่ะ อู้ถูกใจดูสิคะ นี่ค่ะ ตัวใหญ่มาก โอ้โห
นะคะ
นี่ค่ะ มันมีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ นี่นี่ อันนี้เป็นตัว เป็นตัวไซส์ใหญ่มากเลยนะคะ เห็นไหมคะ นี่นะคะแต่เรามองเห็นตาเปล่าเราก็เห็นเป็นขาขาเดินแบบนี้นะคะ
คุณหมอขอป้องกันนะคะ
เราไม่เคยเห็นแบบตัวใกล้ๆเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะเห็นแบบใกล้ๆเลยว่าเอ๊ะตัวของมันใกล้ๆชัดๆเป็นยังไง โอ้โห และอันนี้ก็เป็นตัวเล็กๆนะคะ อันนี้เป็น
คุณตายแล้วค่ะ
อืม ใช่ค่ะ
หมอขอฉีดยาแก้กลัวนะคะ
ใครกลัวคะ
คุณหมอคนนี้ค่ะ
นี่ค่ะ วางแล้วนะคะ อันนี้คือตัวเล็กนะคะอุ๊ยมันเดินถอยหลังค่ะ ปึ๊บ
ใจวายตาย
นี่นะคะ
เว้ย
อุ๊ย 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 อุ๊ย
มันยังไม่ตายค่ะ
ร้อยเท่าก่อนนะคะ ว้าย
เฮ้ยโอ้ยสยองสยองโอ้โหสยองมาก โอ้ย โอ้ยน่ากลัวว่ะ
ว้า วนี่นะคะ อันนี้คือตัวเหาแบบชัดๆนะคะ
คุณหมอคะมันกำลังไต่โต๊ะเรานี่นี่นี่
โอ้โหย
ใช่แล้วค่ะ นี่เลยค่ะ นี่คือตัวเหานะคะ นี่ อันนี้คือตัวเหาตัวเล็กนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ เราลองซูมให้มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิม
ไม่ไหนอ่ะไม่ตายแล้ว
เราจะได้ดูแบบชัดขึ้นนะคะ
โอ้ โห อันนี้ตัวใหญ่
นี่คือเหาตัวเล็กค่ะ ว้าว มันขยับค่ะ มันขยับ
เฮ้ย
มันขยับ มันขยับ
อันนี้ที่อยู่บนหัวแล้วเนี่ย
ใช่ค่ะ ที่มันอยู่บนหัวนะคะ นี่ตัวเหามันก็จะมีหกขานะคะ นี่เหามันก็จะกิน
โอ้โห
เอ่อ เลือดบนหัวของเราเป็นอาหารนะคะ นี่เนี่ยแหละ มันทำให้คันเนี่ยแหละค่ะ ตัวมันเล็กมากนะคะ
โหแล้วมีเขาขาเขามีนั่นด้วยนะ
ขาเขาก็มีขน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 แบบนี้นะคะ เพื่อช่วยในการยึดเกาะ อย่างเหนียวแน่นนะคะ อ่า ทีนี้เราขอย้ายไปดูตัวที่มันใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ว้า
เฮ้ย
ว สัตว์ประหลาด
เฮ้ย
นี่ นี่มาดูกันใกล้ๆค่ะ อันนี้คือหัวของเหานะคะ เดี๋ยวนะคะ
เว้
นี่
ย
นี่มันกำลังขยับ นี่คือหัวของเหานะคะ และเราก็ขยับไปเรื่อยๆนะคะ
น่ากลัวนิดหน่อย
โหนี่มันเลือดหรือไปละข้างในน่ะอะไรอ่ะ
ใช่ค่ะ มันกินเลือดไปแล้วนะคะ ตอนนี้ แล้วก็ค่อยๆดูไปนะคะ
ว้าย
อันนี้คือตัวของมันค่อยๆมานะคะ
โอ้โห โอ้โห
โอ้โห นี่ระบบ ตัวของมัน
เฮ้ย
อ๋อ เมื่อกี้ชอบเข้าใจผิดค่ะเป็นตูดค่ะ
เป็นตูดเป็นตูด
เป็นตูดมันนี่นี่หัวมันอยู่นี่ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ นี่ค่ะ
อ๋อตูดน้องถูกใจจะทำให้ดูนะคะ
โอ้โห ตูดใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอคะเนี่ย นี่มันตูดเหาหรือตูดอะไรคะ
ตูดหมาหรือว่าตูดลิงก็ได้
<laughs> คุณหมอคะ คุณ คุณหมอเอา เอาตูดของคุณหมอไปเปรียบเทียบกับตูดเหาเหรอคะ
ค่ะ
<laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะ อันนี้คือหัวมันนะคะ นี่มีหัวมีขาเห็นไหมคะ อันนี้ตัวแม่มันเลยค่ะ นี่ใหญ่เป้งๆเลยค่ะ
ไหนอะคะห่อไม่มีเหรอคะห่อ
ไม่มีค่ะ
ห่อ
นี่นะคะ
ห่อ
เดี๋ยวเราดู โอ้โห นี่ค่ะ อันนี้คือมันกินเลือดมาอิ่มมากๆแล้วนะคะเนี่ย
โอ้โห
นี่ค่ะ
สงสารเด็กคนที่ถูกกินเหลือเกินน่ะ
อ๋อ เนี่ยจะคันมากๆเลยล่ะค่ะ เด็กที่ถูกกินเนี่ยค่ะ นี่นี่นี่เนี่ยเนี่ยเลือด
เนี่ยน่าจะเป็นเลือดเขาเนี่ย
เลือดที่เขาถูก
โอ้
เหากินมานะคะ
ย
เนี่ย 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 จนมาถึงตรงตูดมันเลยนะคะ นี่ นี
ตูดมันก็มีหน้านะคะ
่ นี่ค่ะ ตูดของมันเห็นไหมคะ แหม เราก็ได้ดูตัวเหากันแบบชัดๆเลยนะคะว่ามันเป็นยังไง
เอ๊ะเมื่อกี้ ช่างถ่ายกล้องบอกว่าสงสารคนที่
ค่ะ
โดนเห่ากินใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะ คิดดูสิคะว่าเนี่ยมันเหมือนตัวเอเลี่ยนสัตว์ประหลาดที่อยู่บนหัวเราเลยนะคะ เด็กๆ ถ้าเราปล่อยให้เหามันอยู่บนหัวของเรานะคะ มันก็จะกัดกินเลือดกินเนื้อของเราไปตลอดเลยนะคะ เด็กๆก็จะเกาอยู่ตลอดเวลาไม่มีสมาธิในการเรียน และพอกลางคืนเด็กๆก็จะเกาอยู่นะคะ ไม่เป็นอันหลับอันนอน พออดนอนนะคะ ไปที่โรงเรียนก็ง่วงนอนนะคะ ไม่มีสมาธิที่จะเรียนเลยค่ะ ผลส่งผลเสียต่อการเรียนด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆสามารถที่จะกำจัดเหาออกไปจากร่างกายของเด็กๆได้ ออกจากศีรษะของเด็กๆได้ก็คือจะต้องหมั่นสระผมบ่อยๆนะคะ สระผมให้หนังศีรษะเราสะอาดอยู่เสมอนะคะ เหาก็จะไม่มาอยู่นะคะ อีกอย่างหนึ่งใช้หวีเสนียดนะคะ หวี หวีเพื่อที่จะเอาเหาออกมานะคะ เราก็จะได้กำจัดเหาออกจากศีรษะของเราแล้วค่ะ ไงก็ฝากเด็กๆนะคะ จากห้องแลบเด็กๆ ให้ทุกคนรักษาความสะอาดหนังศีรษะโดยการสระผมทุกวันนะคะ
นักเรียนดูวิดีโอจบแล้วใช่ไหมคะครูเบียร์มีคำถามค่ะ ข้อที่หนึ่งนักเรียนคิดว่าเหาเกิดขึ้นจากอะไรคะ อ่าช่วยกันตอบนะคะ อ่าเหาเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีขนาดทำไมคะเล็กเกิดในจำพวกของปรสิตที่มีชื่อเรียกว่าเหา เหาเนี่ยจะอาศัยอยู่บนศีรษะของนักเรียนหรือของคนทั่วไป โดยเหาเนี่ยจะกินเลือดเป็นอาหารใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ ข้อที่สอง นักเรียนคิดว่าเหาเนี่ยมักเกิดกับคนรุ่นใดมากที่สุดคะ เกิดขึ้นกับ วัยนักเรียนใช่ไหมคะ ส่วนมากจะเกิดกับเด็กผู้หญิงมากกว่าเด็กผู้ชาย เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะครูเบียร์จะให้นักเรียนดูรูปภาพเหากับแมลงนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าเหากับแมลงเนี่ยมีความแตกต่างหรือเหมือนกันอย่างไร ครูเบียร์มีคำถามดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง นักเรียนคิดว่าเหากับแมลงเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรคะ อ่าเก่งมากเลยค่ะ มีความแตกต่างกัน คือเหาจะอาศัยอยู่บริเวณตามขนตามหนังศีรษะของคน และดูดเลือดเป็นอาหารใช่ไหมคะ ข้อที่สองนักเรียนคิดว่าเหาเนี่ยเป็นสัตว์ประเภทใด ประเภทแมลงใช่ไหมคะ ข้อที่สามนะคะ ลักษณะของเหาเป็นอย่างไรคะ ลักษณะของเหานะคะ เหามีขนาดเล็ก หนึ่งถึงสอง มิล มีสีดำไม่มีปีก ส่วนหัวยื่นออกมาไปข้างหน้า มีหนวดสั้นๆเพียงหนึ่งคู่เท่านั้น ส่วนนอกไม่เห็นรอยแยกของปล่อง มีขาสามคู่ ชอบกัดและดูดเลือดของคนเป็นอาหารค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เหาชอบอาศัยอยู่บริเวณใดของร่างกายคะ บริเวณใดคะ อ่า เหาชอบอาศัยอยู่บริเวณศีรษะหรือบริเวณขนตามร่างกายของเรานะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูอุปกรณ์ในการสางเหากันนะคะ มีหนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ หวีเสนียดค่ะ และสองคือกระดาษ เอ สี่ ค่ะ ต่อไปนะคะครูจะสาธิตวิธีการสางเหาให้นักเรียนดูนะคะ อ่า ขั้นตอนแรกนักเรียนต้องมีกระดาษ เอ สี่ นะคะ แล้วก็เอาหวี ทำอย่างนี้นะคะ สางลงมาค่ะ หลังจากนั้นเราก็เคาะเคาะเคาะนะคะ ถ้านักเรียนเป็นเหาเนี่ย ตัวเหาก็จะออกลงมาในกระดาษ เอ สี่ นะคะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียนวันนี้นักเรียนได้ความรู้อะไรเกี่ยวกับเหาบ้างคะ นักเรียนอย่าลืมนำความรู้ที่ครูเบียร์อธิบายในวันนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ วันนี้ครูเบียร์ขอลาก่อนนะคะ บ๊ายบาย